สวัสดีวันปีใหม่พา
สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ
ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
สวัสดีปีใหม่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
โปรดอย่ามีเวรปรีชื่นชม
นะครับขอ ถือโอกาสนี้นะครับในการที่จะอวยพร
ต่างสุขสมนิยมยินดี
ให้กับทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook Instagram Socialcam Social Network ต่างๆนะครับ
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี
อ่ารวมถึง อ่าพี่ๆน้องๆนะครับ
โปรดประทานพรโดยปราณี
ทุกๆท่านด้วยก็แล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุข
ให้ชาวไทยมวลนี้โชคชัย
ตลอดปีตลอดไปนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย
เงินทองไหลมาเทมานะครับ ไม่เจ็บไม่จน นะครับ อะไรที่มันเป็นเรื่องราวดีๆ ก็ขอให้มันอยู่
ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ติดตัว นะครับกับทุกๆคนไว้นะครับ อะไรที่มันเป็นความทุกข์ความโศกเป็นโรคเป็นภัยนะครับ
ขอชาวไทยจงสวัสดี
ก็ขอให้มันจากเราไปพร้อมกับปีเก่านี้นะครับ
ตลอดปีจงมีสุขใจ
แล้วเราจะมาเริ่มต้นปีใหม่ด้วยกันนะครับ
ตลอดไปนับแต่บัดนี
อะไรที่มัน จะทำให้อ่าตัวของเรานั้นดีขึ้นอะไรที่มันจะทำให้สังคมของเราดีขึ้น
้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี
ประเทศชาติของเราดีขึ้นนะครับ
สวัสดีวันปีใหม่เธอ
ในปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขแล้วก็มาเริ่มต้นพร้อมๆกันนะครับ ในช่วงเวลาเฉลิมฉลองแบบนี้นะครับ หลายท่านที่ อ่า กำลังไปเที่ยวพักผ่อนนะครับ กลับบ้าน เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ โดยสวัสดิภาพ เฉลิมฉลองนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นปลอดภัยด้วยก็แล้วกันนะครับ ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปที่มาอวยพรปีใหม่ให้กับทุกๆท่านก็แล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่านนั้นประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ